วันนี้ครับผมจะพามาชมเจ้า Forza 350 นะครับ นี่ครับผม Forza 350 นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมรอบคันก่อนนะครับผมนี่รอบคันครับ โอ้ยังสวยครับผม สวัสดีครับทุกคนผมตาซาโนสาระนะครับวันนี้ครับผมจะพามาชมเจ้า Forza 350 นะครับ นี่ครับผม Forza 350 นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมรอบคันก่อนนะครับผมนี่รอบคันครับ นี่ครับรอบคัน ก็ประมาณนี้ครับรอบคันอันนี้ท่อครับผม ท่อกับโช้ค นะครับ รอบคันก็ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ครับ ก็ไปด้านหน้าครับ เดี๋ยวให้ชมด้านหน้าครับผม ด้านหน้า นี่ครับ สภาพรอบคันก็ประมาณนี้ครับอะไหล่นะครับ อะไหล่ที่ดูคร่าวๆก็อะไหล่ก็ มีไม่มากนะครับ มีไม่มากแต่ก็สวยสวยแล้วครับผม อะไหล่ก็จะมีพวกชิวหน้าเป็นสีเขียว ชิวหน้าเป็นสีเขียวออกใสๆนะครับ แล้วก็จะมีพวก เป็นขายึดนะครับ เป็นขายึด ยังสวยเลยครับแล้วก็จะมีพวก น็อตเลสสีน้ำเงินนะครับน็อตสีเงินตามจุดนะครับตามจุด แล้วก็จะมี ท่อนะครับท่อ Akrapovic อันนี้เป็นปลายคาร์บอนนะครับคอเป็นคอไทเทเนียมครับเป็นสีไทเทเนียม ตรงนี้ก็มีน็อตเลสตามจุดนะครับ สีเงินตามจุดนะครับ ก็จะมีโช้ค Öhlins นะครับ Öhlins นะครับไม่ใช่โอเลี้ยงนะครับ Öhlins นะครับไม่ใช่โอเลี้ยง ก็มีประมาณนี้ครับ อารมณ์ตื้อๆเหมือน PCX เลยครับนี่น้ำมันก็จะประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม เลื่อนชิวหน้าครับเลื่อนอย่างนี้ครับ โอ้ยังสวยครับผม ตากล้องไปด้านหน้าเลยครับ นี่ครับให้ดูมุมด้านหน้านะครับว่า นี่ครับมุมหน้าจะเป็นอย่างนี้ครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ยังสวยแล้วครับผม ไปนะครับเดี๋ยวจะฟังเสียงท่อแล้วครับว่าท่อเสียงเป็นยังไงครับผม แต่ไม่เบิ้ลดังนะครับตรงนี้เป็นบ้านแล้วคนอยู่เยอะนะครับผมไม่เบิ้ลดังนะครับ อ้าวนี่ว่าขาตั้งเยอะ ประมาณนี้ครับตรงนี้ก็รู้สึก น่าจะถอดออกครับผม นี่ครับเป็นคำว่า Forza โอ้ยังสวยเลยครับผม นี่ครับยังสวย ก็หลักๆก็มีประมาณนี้ครับผม กดไลค์กดแชร์เยอะนะครับคลิปนี้ สวยๆเลยครับผม ก็สำหรับนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับกับลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย